คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงสีสันโซเชียลค่ะเรามีเรื่องราวน่ารักน่ารักในโลกออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะหลายๆคลิปที่เราเลือกมาโอ้โหยอดวิวเป็นล้านทั้งนั้นแล้วก็มีเรื่องแปลกๆบางคนก็ไม่คาดคิดเนาะว่า
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
เรื่องแบบนี้มันก็มีด้วยว่ากันในเรื่องของการไปเที่ยวห้างนะคะเราก็ทราบกันดีว่าเวลาไปจอดรถเนี่ยในลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าเขาก็จะมีการแบ่งโซนเนาะ
อืม
พวกซุปเปอร์คาร์
ใช่
ก็จริงๆแล้วซุปเปอร์คาร์จะเป็นรถโหลดเตี้ยแล้วก็ไม่สามารถขึ้นสูงได้เขาก็จะมีที่จอดให้รถหรูราคาแพง แล้วก็เพื่อนบอกอ่ะเดี๋ยวมารับ ไปยืนรอเลยตรงโซนจอดซุปเปอร์คาร์ไอ้ใจเราก็อุ้ยไปยืนรอตรงนั้นเพื่อนขับซุปเปอร์คาร์มารับแน่เลยอะ
อุ้ยตายละ
เนาะตื่นเต้นเลย
เตรียมคอตั้งเลย เตรียมคอตั้งเลยอืม
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูไปยืนรออยู่ตรงนั้นก่อน
เนี่ยโอ้โห
อ้าว เราจะให้ไปรอที่ลานจอดรถซุปเปอร์คาร์ทำไม
มันน่าจะเป็นทางเข้าพอดีและจอดรับได้ง่ายๆอ่ะจุดแรกของห้างเลยอย่างเงี้ย
แต่เพื่อนที่มารับจริงๆคือ คันนี้ มอเตอร์ไซค์ แล้วจะยังไงตอนแรกถามด้วยนะว่าคันไหนอะคันไหนไอ้เพื่อนบอกสีแดงรถสีแดงแล้วก็อุ้ยซุปเปอร์คาร์สีแดงรถสปอร์ตสีแดงแน่ๆ
อ่า
เปล่าเลยไหนอะสีแดง มอเตอร์ไซค์สีแดงจ้า
นี่ไง
แดงยันรองเท้าก็แดงจริงๆรองเท้าก็แดง คลิปนี้คนดู สองจุดห้า ล้านวิวค่ะ
ดูสิคุณผู้ชม
เห็นมา ว่ากันด้วยเรื่องของซุปเปอร์คาร์ สนุกสนุก
คอมเมนต์แซวอะไรบ้างไหมอะพี่มิว
คอมเมนต์แซวเยอะค่ะก็นี่ไงสปอร์ตเปิดประทุนนะ
เออนี่เขาก็เปิดประทุน
รับลมนะสปอร์ตสองที่นั่ง
อืม
แต่แบบสองที่นั่งแบบซ้อน
<laughs>
<laughs> แต่นี่ประหยัดเวลานะรถติดเนี่ยจะนึกถึงผม
อืม
ใช่ไหมคะก็สีแดงตรงปกไม่ได้โกหกกันก็บอกแล้วว่าสีแดงสีแดงก็รถสีแดงจริงๆใช่
อืม แต่ถ้าอย่างนี้อยู่ในเมืองชอบนะเพราะว่ารถติดทีเสียเวลามากพอมีเจ้าคันเล็กอย่างนี้นะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ต้องหุบเข่าให้ดี
จริง
เก็บเก็บเข่าให้ดีไม่งั้นปุ๊บปักปุ๊บปักกับรถข้างๆได้
ถ้ารถติดอ่ะจะนึกถึงคันนี้ขึ้นมาเลยจริงๆอ่า
จริงแต่เวลาถ้าแบบเป็นคุณพ่อบ้านอะไรเงี้ยทะเลาะกับภรรยาแล้วภรรยาไล่ออกไปนอนที่รถเงี้ยก็จะไม่ชอบเพราะไม่ใช่เป็นรถยนต์นอนรถมอเตอร์ไซค์
ไม่รู้จะนอนตรงไหน
ยุงกัดเลยทีเดียวอ่ะ เรื่องราวต่อไปสีสันโซเชียลนะคะต้องบอกว่าคลิปนี้ก็เป็นไวรัลค่ะมีคนดูถึงหลักล้านวิวเช่นเดียวกันนะคะเป็นคู่แข่งกับรถขายไอศครีมเคยเป็นไหมที่แบบรถขายไอติมอ่ะเขาเป็นอะไรเขาต้องขี่เร็วอ่ะบางทีวิ่งตามอ่ะแล้วซื้อไม่ทันอ่ะอันนี้เขาบอกว่าคู่แข่งรถขายไอศครีมก็รถขายผักคันนี้แหละ
อืม อ่า
คือคือขับไวมากอ่ะรถไอติมขับไวแต่รถคู่แข่งอันนี้เขาบอกว่าทั้งบีบแตรทั้งตะโกนพ่อค้าก็ไม่จอดทำไมไม่จอดไปดูกันค่ะ ขี่เร็วมากนะ แล้วได้ยินเสียงเหมือนแบบว่า โอ้โห พี่ซื้อมะละกอหน่อย พี่ขาซื้อมะละกอหน่อย โอ้ยพี่ขานึกว่าถ่ายหนังเรื่อง The Fast อยู่หรือไงคะโพสต์คลิปสุดท้ายนี้นะคะ เมื่อเธอกับเพื่อนแหมเรียกร้องจะเอามะละกอขนาดนี้แน่นอนเมนู คงไม่ใช่สเต็กแน่นอน อยากกินส้มตำคุณผู้ชม แต่ตอนนั้นร้านขายผักที่รู้จักแถวนั้นนะปิดหมดแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าอ้าวไม่กินส้มตำแล้วเธอไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า แต่ระหว่างทางโชคดี เจอรถขายผัก เป็นรถพ่วงข้างแบบนี้ค่ะ อุ้ยตอนแรกก็บีบแตรตะโกนเรียกนะ ไม่จอด ขับไปขนาบข้างตอนแรกบีบแตรตะโกนเรียกไม่จอด ก็เลยพยายามเร่งเครื่องตามแล้วไปขนาบใกล้ๆอย่างนี้แล้วอ่ะ
อืม
เขาก็ยังไม่ได้ยิน เพราะว่าอะไร เพราะค้าเปิดเพลงดังมาก ทำให้ไม่ได้ยินเสียง เหมือนฟ้าตั้งใจจะแกล้งว่าวันนี้เธอไม่มีสิทธิ์จะกินส้มตำเด็ดขาด เพราะว่าเห็นมะละกอแขวนอยู่ตรงหน้า แต่ก็ไม่สามารถคว้ามากินได้
อ้าวตกลงก็ไม่ได้ซื้อเหรอ
ตามไม่ทัน
อุ้ย
ไม่ได้ทัน เออ คนมาคอมเมนต์บอกว่าพี่เขาเน้นขับเขาไม่เน้นขายหรอกคันเนี้ยเออเขาบอกหมดเวลาแล้วครับเจ๊ผมจะกลับบ้าน
จริง เออ
เออ บางคนบอกน่าจะหมดเวลาขายแล้วรีบกลับบ้านเมียน่าจะโทรตาม เออ
เหมือนเน้นขับจริงๆอ่ะเน้นขับรับลมเปิดเพลงไปเรื่อยๆไม่ได้ขายไม่เน้นขาย
เออ บางคนสงสัยเอ๊ะหรือว่าลุงคนนี้เคยขับรถไอติมมาก่อน ไอติมก็ขี่เร็วเหมือนกันนะเคยวิ่งตามรถไอติมเหมือนกันอะ
เร็ว
แต่สงสารเสียงคนขี่ตามนี่แหละพี่ซื้อมะละกอหน่อย
กิน
อดกินเนี่ยคนมันอยากกินมันต้องได้กินนะบางทีนึกออกไหม โอ้อยากกินส้มตำแล้วไม่ได้กินอ่ะท้อใจเลย
โอ้ ส่วนเรื่องนี้โพสต์เอาไว้ใน TikTok คือมีเพื่อนอ่ะเอารถจักรยานยนต์ไปจอดริมทางเท้าเพื่อส่งเพื่อนขึ้นรถเมล์
ค่ะ
ปรากฏว่าเพื่อนก็ขึ้นรถเมล์ไปรถเมล์ออกไปรถกู้ภัยมาแทน
เอ้า
แล้วมาถามไหนไหนคันไหนอุบัติเหตุให้ให้ช่วยคันไหนมีคนแจ้งว่ารถชนกันสองคัน
อ่ะ
เดี๋ยวลองไปดูค่ะ เนี่ย พี่กู้ภัยมาถึงไหนไหนมีคนแจ้งว่ารถจักรยานยนต์สองคันชนกัน น้องบอกเปล่า น้องแค่จอดรถจักรยานยนต์ส่งเพื่อนขึ้นรถเมล์ งงเลยเลยยกมือไหว้ขอโทษว่าเปล่าค่ะเปล่าใครโทรแจ้งก็ไม่รู้
จังหวะมาส่งหลายคนมาเห็นจักรยานยนต์จอดแบบ
จอดเยอะๆๆอ่า
เบียดเหมือนเบียดเบียดกันอะไรเงี้ย
แหมเกือบได้นั่งรถกู้ภัยกลับบ้านซะแล้วน้องๆกลุ่มนี้ เออแต่จริงๆแล้วถ้าแบบเป็นการโทรแจ้งเล่นๆขำๆไม่ได้นะ
เออ ไม่ได้
ไม่ดีเลยแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะมันเสียเวลาเขาว่า
แต่เชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นพลเมืองดีที่ขับผ่านและจังหวะแบบหันไปเห็นเหมือนคนกำลังมุงมุง
ใช่ใช่
อาจจะมีคนล้มอยู่หรืออะไรเงี้ยกำลังช่วยเหลือกันอยู่เอาโทรแจ้งดีกว่าแล้วกู้ภัยก็ก็มาไวซะด้วย
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้น
นะคะ
ค่ะ
อ่ะพี่เรื่องต่อไปนะคะก็บอกเห็นแล้วเกือบหลอนแต่กลับมาได้คุณผู้ชมค่ะ
อืม
เมื่อผู้ชายคนนี้นะคะพี่แกจอดรถติดไฟแดงอยู่ แต่พอหันไปนอกรถเห็นคุณลุงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์พาหลานชายสองคนไปโรงเรียนแต่ที่น่าตกใจก็คือน้องคนเล็กที่นั่งอยู่ตรงกลางค่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะคะ น้องไม่มีหัวค่ะ
อืม
ไปดูกันก่อนค่ะ อุ้ย ใจหายแวบ ใจหายแวบเหมือนกันถ้าน้องยังไม่โผล่หัวขึ้นมาอีกนี่จะกรี๊ดเลยนะคือมุมกล้องน่ากลัวมากถ้าเจอตอนกลางคืนคิดยังไงคุณผู้ชมอย่างเงี้ย
น่ากลัวจริง
น่ากลัวมากมีคนดูถึงสองล้านวิวเลยนะคุณผู้ชมนี่หัวโผล่มาแล้ว
โถลูก
โถลูก
คอพับคออ่อน
คนมาคอมเมนต์บอกแค่ง่วงนอนเฉยๆคุณพี่อย่าคิดไปเองนะครับเขาบอกหนึ่งหนึ่งสามมาแน่งวดนี้
หนึ่งหนึ่งสามจากไหนอะ
จากไหนอะ อ๋อรถจาก
อ๋อ
สองแถวข้างหลัง หนึ่งหนึ่งสาม
แหมคนก็เข้าใจซูมดูเนาะ
เออ
งงมากเอาเลขมาจากไหน
บางคนมาเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม
อ่า
โอ้ยคนหัวลุกนะดูแว็บแรกอะ
ก็ง่วงอะเนาะทำไงได้อะ
ตกใจอยู่
เด็กอะง่วงก็หลับในทุกที่เหมือนที่น้องชมพู่บอกจริงนะ
ใช่ค่ะยืนเล่นฟุตบอลยังหลับเลยคุณผู้ชม
เออซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็หลับได้
อ่ะปิดท้ายสั้นๆอีกหนึ่งข่าวไหมทันไหม
ปิดท้ายสั้นๆเป็นเรื่องน้องหมาน้องหมาน่ารักมากน้องหมาเต้นได้ด้วยนะคุณผู้ชมเต้นเก่งเต้นมันด้วยนะไม่รู้เอาพลังมาจากไหนเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
อ่ะ อุ้ย
มองไปถึงเร็ว ชวนฝันเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว ดูว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่าน
จริงแล้วไม่อ้วนอย่างนั้นนะลูก
เอ็นดูน้องอ่ะนั่งเต้นไปเรื่อยๆจริงๆเต้นเก่งแบบนี้ต้องหุ่น slender นะ
อ่ะใช่ใช่ใช่แต่สงสัยจะกินเยอะเขาก็เลยให้ออกกำลังกายนะคะ
เออ น้องอวบน้องอวบแล้วน้องหมาอีกตัวหนึ่งมองแบบงงๆทำไรเนี่ยทำไรเนี่ย
เนี่ยบอกเต้นให้เด็กมันดู อืม
<laughs> เจ้าทับทิมตัวสีเข้มเจ้าไพลินตัวสีขาวเต้นเก่งจริงๆคนดูไปตั้ง
อืม
สองจุดห้า ล้านวิวนะคะ
ว้าวเห็นไหมคลิปน่ารักน่ารักในช่วงสุดท้ายกับสีสันโซเชียลนะคะให้คุณผู้ชมมีอารมณ์ที่สดใสกันนะคะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากนลินฟ้าด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ